โอ้ มานี่ก็ใกล้ว่าวันนี้ได้ไปเที่ยวลาวสักคำ เออ มาวะ มาเลย
มาได้แล้ว
มาเลย ไม่เคยกินนะมะ
มาหน่อยมันเบื่อเรา
นี่มาเลยแบบนี้เลย แรกก่อนจ้า นี่นะมะ
มา ยุบมันซุ่มเป็นเลยนะ
โอ้ มันเนี่ย
ไอ้ตึงแกงอะไรมั่งนี่
มาเนี่ยก็ไปทำแกงเลียง แกงส้มเลย แกงที่อะไรได้หมดเนี่ย มาเนี่ย ทำได้อะไร ทำได้อะไรแกงเลย ซื้อไปให้เมียเลย พอได้แกงนี่แหละ ถุงย่อยนู่น ขายร้อยเดียวนี่เนี่ย
บ้านเราไม่มีแน่
เออ
ต้องกินน่ะ ผัดแกงเลียงเหรอ
มานี่ถ้าแกงเลียงกันเนี่ย เอาเปลือกเนี่ย ควาน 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 ตัวนี้แกงเลียงเลย โอ้ หรอย หรอยเนี่ย หรอยแรงเลย เออ แต่ว่าลูกปะนี้จะมา แกงส้ม เอาไปแกงส้ม ลูกปะนี้เนี่ย มันมีทั้งลูกแดงแล้วก็ลูกปะนี้จะมา อันนี้แกงส้ม ลูกนี้แกงเลียง หรอยแรงเลย
โอ้ ขายกี่บาทเด้อ
ร้อยเดียวนี่ เออ
โอ้ย
ว่าไม่ เมียว่าไม่มีกับข้าวใช่ไหมเขา
มัน
เออ เนี่ย ได้เลยเนี่ย เอาไปแกงนั้น นี่แกงได้สองสามมื้อเลย ร้อยหนึ่งนั้น มาเนี่ย
โอ้
เอามา
เอาเลย
เออ เออ พาเลย เราไม่ต้องไปขายคนอื่นแล้วกับเรา พาเลย แกงเลียงแกงส้มได้หมดเลย
เอาตังค์ก่อนนะ
เออ ได้ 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 ได้
รอไม่ได้ เออ
รอไม่ได้เลย นี่หมูต้องมา นี่เลย ตั้งแกงเลียง ตั้งแกงส้ม เออ ร้อยหนึ่งนะ เออ ได้ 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 ไปเว้ย
โอ้ ร้อยหนึ่งมาจัง พาไปขายตัววะ หาว่าได้หลายบาท แกงเลียงได้กันอยู่ โอ้ ป้าเราบ้านเราไม่มีเลย โอ้ ป้าเราหมด พาไปขายตัววะ เดี๋ยวสิ